มีอีกไหมครับ มีสมาชิกท่านใดประสงค์จะอภิปรายอีกไหมครับ ถ้าไม่มีผมขอปิดรับรายชื่อผู้อภิปรายนะครับ เชิญท่านนายแพทย์ทวีวงศ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมนายแพทย์ทวีวงษ์จุลกมนตรีสมาชิกวุฒิสภา ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาสได้อภิปรายซึ่งขอโทษด้วยที่ได้เข้ามาที่หลัง อุบัติเหตุทางถนนหรืออุบัติเหตุจราจรเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตพี่น้องประชาชนเรา ทุกปีเนี่ย ในช่วงปี 2560 เนี่ยประเทศไทยเราจัดว่าเป็นประเทศที่สูญเสีย บุคลากรประชาชนจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก เฉลี่ยแล้ว ใน1วันเนี่ยประมาณ 50-60 ราย ปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20,000 รายมาหลายปี จนกระทั่งมาในช่วงวิกฤตโควิด ปี 62 63 มาเนี่ย สถิติเริ่มดีขึ้น แต่บางท่านก็บอกว่าเป็นเพราะว่า วิกฤตโควิดทำให้การเดินทางมันน้อยลง แต่ระยะหลังเนี่ยจากการที่เรารณรงค์มาหลายๆปีเนี่ยสถิติก็รู้สึกทำท่าจะดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่นิ่ง บางช่วงก็ดีขึ้นบางช่วงก็เริ่มมีปริมาณการสูญเสีย เราสูญเสียบุคลากรสำคัญไปอย่างเมื่อปีที่แล้วเราก็สูญเสียแพทย์ นะครับจาก การเดินข้ามถนน นี่เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยระบบเรื่องความปลอดภัยทางถนนของประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มี เราใช้แต่การรณรงค์นะครับ ซึ่งจากการลงพื้นที่ของวุฒิสภาเราเองไปตามจังหวัดต่างๆทั่วภูมิภาคเนี่ย พบว่าสิ่งที่เริ่มมีความหวังของความเข้มแข็งในระบบความปลอดภัยทางถนนก็คือว่า ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเรามีศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ระดับจังหวัดสู่อำเภอสู่ท้องถิ่น นะครับโดยจังหวัดเนี่ยเป็นศูนย์อำนวยการ เป็นผู้ที่กำหนดนโยบายโดยมี ผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอเนี่ยจะเป็นข้อกลางสำคัญในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดกับท้องถิ่น ส่วนศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับท้องถิ่นหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นคีย์สำคัญนะครับในการที่จะขับเคลื่อนในแนวราบ ที่จะสร้างความปลอดภัยทางถนน ในรูปแบบของด่านชุมชนด่านครอบครัว นะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยขาดแคลนเรื่องของบุคลากรแล้วก็งบประมาณ บางจังหวัดเนี่ยก็ทำได้เฉพาะในช่วงเทศกาล แต่หลายจังหวัดเนี่ยที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มเห็นความสำคัญของด่านชุมชนด่านครอบครัวก็เริ่มมีการตั้งด่าน ชุมชนด่านครอบครัว จำนวนเพิ่มมากขึ้น บางจังหวัดอาจจะทำเฉพาะจังหวัดจันทร์เราเรียกว่าด่านวันจันทร์ นะครับซึ่งด่านชุมชนด่านครอบครัวเนี่ยจะดูเรื่องของเวชจราจรโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกซึ่งหลายๆท่านสมาชิกหลายท่านก็อภิปรายนะครับโดยเฉพาะการสูญเสียใน ถนนรอง นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยอยากจะให้ทางกรรมาธิการได้ ให้ความ สนับสนุนในการดำเนินการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งล่าสุดทราบว่ามีนโยบายในการที่จะมีรถฉุกเฉินพยาบาลหรือระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้ครบทุกท้องถิ่นซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีนะครับซึ่งคิดว่าจากการลงพื้นที่เนี่ยเรามาถูกทางแล้ว เพียงจะทำไงว่าให้ระบบเนี่ยมันเข้มแข็งต่อเนื่องและสำคัญก็คือมีนโยบายและมีศูนย์กลางในการที่กำกับการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เข้มแข็งมากขึ้นโดยเชื่อมโยง ไปสู่ระดับจังหวัดโดยที่มีอำเภอเป็นข้อกลาง นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่จากการลงพื้นที่จากพบของจริง มานะครับส่วนรายละเอียดก็ ไม่อภิปรายขออนุญาตเนื่องจากว่ากี้ไม่ได้ฟัง อันนี้อภิปรายในฐานะที่ได้มีประสบการณ์จริงในการลงพื้นที่นะครับก็ขอชื่นชมกรรมาธิการในการที่จะผลักดัน ท้องถิ่นเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะสร้างความปลอดภัยจากการเดินทางทางถนนนะครับขอบคุณมากครับ